พบกับ Powerbenz เทพออนไลน์นะครับ ทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายโคตรง่ายนะครับ ใช้ชีวิตแบบคนรุ่นใหม่นะครับ ไปดูวิธีทำรีวิวสไตล์คนรุ่นใหม่ เรียกว่าสไตล์คนรุ่นใหม่แบบทำแบบง่ายๆ โคตรง่าย ไม่ต้องคิดเยอะนะครับ ไปดูวิธีทำรูปแบบรีวิวกันนะครับ ไปดูเลย อ้าวใครจะใช้แอปอะไรก็ได้นะครับร้อยแปดพันแอปนะครับ วันนี้ผมก็ยกตัวอย่าง เป็นเขาเรียกว่าการ create หรือว่าดีไซน์ออกแบบนะครับ ผมใช้ Pixel Lab เนี่ยไอตัวที่เป็นตัว P สีน้ำเงินนะครับ เราจะไปดาวน์โหลด background มาก่อนก็ได้นะครับ โดยไปดาวน์โหลดที่ Google นะครับนะดาวน์โหลด background ได้หรือรูปภาพหรืออะไร หรือรีวิวอะไรก็แล้วแต่นะครับสมมุติว่าเรามีรูปภาพที่จะรีวิวแล้วใช่ไหมเราก็เข้า Pixel Lab นะครับ แล้วก็อ่าสมมุติว่าอ่าเห็นไหมมันจะมีตัวหนังสือนี้เดี๋ยวผมลบก่อน ก็ delete ไปนะครับ แล้วก็เลือกรูป เดี๋ยวผมเอา background ก่อนนะ เลือก background ก่อน ผมไม่อยากทำให้มันคลิปยาวอ่ะนะครับ ถ้ามันโหลดช้านี้ผมจะทำแบบง่ายๆเลยนะอ่ะสมมติเอ่อ background อ่ะเป็นสีเหลืองนะครับ อันนี้ดาวน์โหลดมานะ ดาวน์โหลดมาจาก Google ได้นะครับปึ๊บ ขยายให้เต็มปั๊บเอาขยายให้เต็มก่อน ตัวอย่างง่ายๆนะปึ๊บ แล้วก็เราจะเอารูปอะไรรีวิวครับ เราก็เอารูปนั้นมามาใส่ต่อ ผมยกตัวอย่างเสื้อนะ เสื้อ Powerbenz นะครับ อ่า จัดวางครับ แบบไหน อ่า แล้วแต่ครับ เก๋ๆหน่อย อ่า เอียงเอียงนิดนึงใช่ไหมปึ๊บ แล้วก็ใส่คำคำว่าแท็กเนี่ยพี่เป็นรูปตัว A นะครับ แล้วเราก็แตะเข้าไปใน new tag แบบนี้ double นะครับ double แตะสองครั้ง แล้วก็พิมพ์ว่า อ่า ขอบคุณ ขอบคุณครับ นี่นะ เราจะขอบคุณแบบว่าเหมือนกับว่า อ่า ขอบคุณครับ มีคนสั่งเสื้อแบบนี้นะครับ เราก็เปลี่ยนฟอนต์ได้ มาตรงคำว่าคำว่าฟอนต์นะ นี่ฟอนต์ ฟอนต์นี้ดาวน์โหลดได้นะครับ ผมดาวน์โหลดมา ดาวน์โหลดมาใส่ในโฟลเดอร์ของฟอนต์ในเครื่องโทรศัพท์อะเปลี่ยนสี เดี๋ยวผมเปลี่ยนสีปุ๊บ อ่า เป็นสีดำ กดถูกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวปรับตกแต่งนิดหน่อยให้ดูเป็นตัวอย่าง สไตล์ เอาตัวหนา เอียงนิดนึงแบบนี้นะครับ ขีดเส้นใต้ปุ๊บ อ่า เดี๋ยวผมจะใส่ ใส่เขาเรียกว่าใส่ใส่ขอบนะครับคำว่า stroke นะครับ นี่ ใส่ขอบเป็นสีขาว อ่า ขอบคุณครับเห็นไหม แล้วก็อ่ะเพิ่มคำว่านี้ไปอีกอ่ะ วิธีคือนะครับสามารถเอาคำเดิมก๊อปได้เลยนะแตะตรงคำเดิมแล้วก็กด copy แล้วเราก็เปลี่ยนนะครับ double แตะเข้าไป double แตะเข้าไปสองครั้งเป็นรีวิว รีวิวจากลูกค้า แบบนี้นะครับพิมพ์ปุ๊บเห็นไหม เรามาหาจัดจัดวางหน่อยอ่ะเดี๋ยวนี้ปุ๊บจัด บับ ปึ๊บ นี่เสร็จแล้วครับ ใครต้องการที่จะตกแต่งให้มันแบบสไตล์ตัวเองก็เพิ่มรูปเพิ่มคำได้นะครับอันนี้ทำให้ดูตัวอย่างสั้นๆง่ายๆนะครับ เน้นเน้นง่ายเน้นสั้นเนาะเพราะว่า คือมันไม่มีประโยชน์นะครับถ้าเราทำ อะไรที่มันยุ่งยากแล้วก็ไม่เกิดผลลัพธ์นะครับทำง่ายๆแล้วให้มันทำได้จริงนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับแล้วเจอกันใหม่